เราคบกันไม่ได้เหรอคะ
ไม่ได้ อิงฟ้าเป็นน้องสาวพี่แอน ผู้มีพระคุณของพี่
ไอ้กับอิงฟ้าทำอะไรกันอะ
เมื่อกี้พี่ทำอะไรหนูอะ
ทำอะไร
หนูรู้นะว่าพี่ทำอะไร เมื่อกี้หนูไม่ได้หลับ
งั้นก็แสดงว่าแกล้งหลับ อู้ไม่ตั้งใจเรียนเหรอ
เปล่าซะหน่อย แค่พักสายตา แต่พี่ก็ไม่ควรทำแบบนี้กับหนูนะ
ตกลง พี่ทำอะไร
หายกันนะ
หายกันอะไร
พี่แกล้งหนูนี่ พี่ก็รู้ว่าหนูชอบพี่
นี่ ตั้งใจเรียนไปเลย อย่าเพิ่งมาคิดเรื่องนี้ พี่เตรียมแบบทดสอบไว้ให้ละ เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่จะมาตรวจ อย่าแอบโกงนะ พี่ไปละ
เราคบกันไม่ได้เหรอคะ
ไม่ได้
ทำไมอะคะ
ข้อแรก อิงฟ้ายังเด็กเกินไป ข้อที่สอง อิงฟ้าเป็นน้องสาวพี่แอน ผู้มีพระคุณของพี่ พี่ไม่อยากทำให้พี่แอนเสียใจ ตั้งใจเรียนสักที อย่าเพิ่งคิดเรื่องพวกนี้
ไงจะกลับแล้วเหรอ
ครับพี่แอน ขอบคุณพี่แอนมากนะครับ ที่ไว้ใจผมให้มาติวอิงฟ้านะครับ
ขอบคุณพี่ทำไม ไอซ์เป็นเด็กดีพี่อ่ะเชื่อใจไอซ์นะเพราะว่าปกติเนี่ยพี่ไม่ยอมให้ผู้ชายอ่ะเข้ามาใกล้น้องสาวพี่แบบนี้หรอก
งั้นผมขอตัวกันนะครับ
จ้ะ ไงจ๊ะน้องสาว
มีอะไรเหรอ
เธอกลับบ้านไงอ่ะ เธอให้ฉันไปส่งไหม
จะไปส่งเราจริงเหรอ
อืม
เอาสิ
อิงฟ้า พี่มารับกลับบ้าน
วันนี้อิงฟ้าจะไปกับเพื่อน
ไม่ได้ วันนี้อิงฟ้ามีติว
ไม่อยากเรียนแล้ว เบื่อ ไปเถอะ
วันนี้อิงฟ้ามีติว ถ้าอยากเที่ยวก็ไปวันอื่น
ครับครับครับ
พี่ไม่ได้ชอบแล้วจะมาทำแบบนี้ทำไม
พี่ทำอะไร อิงฟ้านั่นแหละที่เกเร ใจแตกอยากไปเที่ยวผู้ชายอ่ะ
พี่ไอซ์พี่ไอซ์ไม่มีสิทธิ์มาว่าอิงฟ้าแบบนี้นะ
เดี๋ยวก่อนอิงฟ้า พี่ขอโทษ
พี่ไอซ์ไม่ได้คิดอะไรกับอิงฟ้า แล้วจะมาทำแบบนี้ทำไม
ไอ้กับอิงฟ้าทำอะไรกันอะ
พี่แอน คือว่าผม
พอ พี่เห็นมามากพอละ ไอ้ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นแล้วไอ้ก็กลับบ้านไปซะนับจากนี้ไปไอ้ไม่ต้องมาติวให้กับน้องสาวของพี่แล้ว ถือว่าพี่เนี่ยไว้ใจผิดคน
พี่แอน พี่แอนอย่าไปว่าพี่ไอซ์เลยนะคะ หนูเป็นคนจูบพี่ไอซ์เอง
อิงฟ้าทำไมแกทำแบบนี้อ่ะฮะพี่อุตส่าห์ไว้ใจแก ได้ ถ้าแกใจแตกแบบนี้เนี่ย พี่จะเป็นคนไปรับไปส่งแกเองแกไม่มีสิทธิ์ออกไปเที่ยวไหนทั้งนั้นอ่านหนังสือที่บ้านไม่ต้องเห็นเดือนเห็นตะวันกันไปเลย
พี่แอน หนูไม่รักพี่แอนแล้ว
อิงฟ้า มาคุยกันให้รู้เรื่องก่อน อืม กินซะสิ
ไม่กิน หนูไม่หิว
อิงฟ้า แกจะมาประชดพี่แบบนี้ไม่ได้นะ ทุกอย่างที่พี่ทำเนี่ยก็เพื่อแกนะ
หนูขึ้นไปอ่านหนังสือข้างบนดีกว่า ตรงนี้หนูอ่านแล้วไม่มีสมาธิ
อิงฟ้า พี่มารับกลับบ้านแล้ว อิงฟ้า เป็นอะไรอ่ะ
พี่แอน หนูขอโทษ พี่แอน หนูจะเชื่อฟังพี่แอน หนูจะไม่รักใครอีกแล้ว หนูจะรักแค่พี่แอนคนเดียว มีแค่พี่แอนที่รักหนูจริงๆ
อิงฟ้า เข้าใจก็ดีแล้ว พี่ไม่เคยโกรธอิงฟ้าเลยนะ กลับมาเป็นเด็กดีของพี่นะ พี่ดีใจมากเลยนะ ที่น้องสาวของพี่เนี่ยเรียนจบสักที แถมยังได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งด้วยอ่ะ
ก็หนูเก่งไง
จ้าแม่คนเก่ง
แล้วไหนล่ะเซอร์ไพรส์ของหนูเป็นรถหรือว่าคอนโดคะพี่สาว
แหม รีบทวงเลยนะ
ไม่ได้ดิอุตส่าห์ตั้งใจเรียนพี่แอนต้องเปย์หนูแล้วล่ะ
ได้เลยจ้าน้องสาวคนสวยของพี่ พี่จัดให้ถูกใจวัยรุ่นแน่นอน เข้ามาเลยจ้ะ เปิดสิจ๊ะ
ยินดีด้วยนะ คนเก่งของพี่
พี่แอน นี่เหรอ ของขวัญที่พี่แอนจะให้หนูนี่มาอะไรกันเนี่ยหนูงงไปหมดแล้ว
เดี๋ยว ไอ้ ไอ้เข้าใจพี่นะ พี่อยากให้อิงฟ้าเนี่ย ตั้งใจเรียนอะ พี่ไม่อยากให้ใครหรืออะไร มาทำให้น้องสาวของพี่ต้องเขว พี่อยากให้อิงฟ้าเนี่ยโฟกัสแค่เรื่องเรียนเท่านั้น
ครับ ผมเข้าใจครับ แล้วผมก็ขอโทษด้วยนะครับ ผมสัญญา ว่าผมจะไม่มาให้อิงฟ้าเห็นหน้าอีกครับ
ชอบอิงฟ้าหรือเปล่า ว่าไง ชอบไหม
ครับ ชอบครับ ผมขอโทษพี่แอนด้วยนะครับ ที่ไม่ได้บอกพี่แอน ผมแค่คิดว่า แค่ห้ามใจไม่ให้คิดเกินเลยก็น่าจะพอ ไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นนะครับ
ถ้าชอบเนี่ย ก็รอก็แล้วกัน
รอ
รอ รอให้น้องสาวพี่อ่ะเรียนจบ อดทนอยู่ห่างกัน แล้วมาคอยดูกันว่าถึงเวลาตอนนั้นเนี่ย เธอสองคนเนี่ยยังชอบกันอยู่ไหม แล้วก็ให้เวลาเธอสองคนเนี่ยได้ทบทวน แล้วก็ให้อิงฟ้าเนี่ยได้โฟกัสกับเรื่องเรียนด้วย โอเคไหม
ครับพี่แอน ขอบใจแกมากนะที่ช่วย
ไม่เป็นไรอะแต่สงสารน้องเขานะ ดูดิร้องไห้ใหญ่เลย
ทั้งหมดที่ฉันทำไป ก็เพื่ออนาคตน้องเขานั่นแหละ
นี่อิงฟ้าร้องไห้ฟรีมาหลายปีเลยเหรอคะ
หนทางเนี่ยพิสูจน์แรงม้า กาลเวลาพิสูจน์รักแท้ไงจ๊ะ ไม่เคยได้ยินเหรอ
แล้วพี่ไอซ์จะแกล้งควงสาวมาให้หนูเจอทำไมคะ
ก็ช่วงนั้นอิงฟ้าไม่ยอมคุยกับพี่แอนเลยนี่ พี่แอนก็เลยมาขอร้องให้พี่ ไปแกล้งหักอกอิงฟ้าน่ะ จะได้กลับมาซบอกพี่สาวตัวเองไง
ร้ายเวอร์พี่แอน
แหมไหนๆน้องสาวของพี่เนี่ยก็เรียนจบแล้ว พี่ก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะห้ามแกสองคนคบกันแล้ว ทีนี้ก็สนุกกับของขวัญที่พี่ให้ให้เต็มที่นะจ๊ะ น้องสาวคนสวย มาละ
โอเคค่ะพี่แอน
ขอโทษนะ ไม่ใช่แค่อิงฟ้าหรอกที่เสียใจ พี่เองก็เสียใจเหมือนกัน แล้วก็คิดถึงอิงฟ้าทุกวันด้วย
ไม่เชื่อ พี่ไอซ์ทำอะไรเนี่ย
พี่อดทนรอจนหนูเรียนจบ ต่อไปพี่จะไม่ทนแล้วนะ พี่จองแล้วนะ อย่าไปยุ่งกับใครล่ะ เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ